สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับผมบล็อกเลยเดี่ยวนะครับกับเดี่ยวนี้ไม่ได้แนีนี้นะครับผมจะพาเพื่อนมา DI y นะครับเตาฟืนเตาถ่านขนาดเล็กนะครับแบบที่2กันครับผมรอบนี้เนี่ยเราจะใช้กระป๋องจากผลไม้กระป๋องนะครับ2กระป๋องนะครับคือไซส์ใหญ่นะครับแล้วก็ไซส์เล็กนะครับอุปกรณ์หลักๆก็เหมือนเดิมเลยนะครับมีมีดพับ1เล่มนะครับแต่รอบนี้จะมีเพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็คือ สมอบอกครับผมที่เราใช้ยึดเต็นท์นี่แหละครับจำนวนสามอันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะฮะที่กระป๋องใหญ่ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาร์กจุดนะครับบริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับฝาด้านที่เปิดแล้วนะครับที่ไม่ใช่ด้านนี้นะครับเป็นด้านนี้นะครับ Cause they only blinding Go away and go from the virus. follow my advice Cause they're gonna be biting you They're gonna kill if you let them through Go Cause this is gonna be biting. You. you they're gonna kill if you let them through Go, and mommy, go now I really don't want to see you cry Mommy, go now I really wanna brutalize Let them agonize Cause this is gonna be biting. Violence in your eyes and it's a silent fighting I see the lies in their mind and you can't decide cause they only blinding Go away and go from the vagas Follow my advice cause they're gonna be biting you They're gonna kill if you let them through i don't want to see you cry Cause it's gonna be biting. You. you, they're gonna be if you let them through. Go, mommy, go now. Nah. I really don't want to see you cry. But mommy, go now. Nah. I really wanna brutalize, Let him agonize. Cause this is gonna be biting. You. you you let them too Go, mommy, go now I really don't want to see you cry And mommy, go now I really wanna brutalize Let him agonize Cause this is gonna be biting เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเตาแคมป์นะครับเตาฟืนเตาถ่างขนาดเล็กของเรานะครับใบนี้นะครับ เดี๋ยวเราออกไปทดสอบข้างนอกเลยดีกว่านะครับว่ามันมีประสิทธิภาพยังไงบ้างน,นะครับทำงานหวังผลได้ไหมนะครับโอเคครับเดี๋ยวออกไปทดสอบกันเลยฮะ I really don't want to see you cry, mommy go now, I really want to brutalize, let him agonize, cause this is gonna be biting you. you, they're gonna kill if you let them through, go, mommy go now, I really don't want to see you cry, mommy I am I know you've been hurting you every day Cry, but don't be afraid Cause you're ready, cause you're don't mother, it will burn for fire I see the violence in your eyes and It's a silent fighting I see the lies in their mind and you can ครับก็ผลประกอบการจากเตานิที่เรา DIY ขึ้นมาเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับจากการทดสอบก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับทอดไข่ได้นะครับต้มน้ําได้ต้มมาม่าได้หุงข้าวได้นะครับอาจจะไม่ดีเท่ากับพวกเตาชี้มวลหรือว่าเตาฟืนเตาถ่านที่มันมีขนาดใหญ่นะครับแต่ก็อย่างว่าแหละครับมันเป็นงาน DIY นะครับกับวัสดุเหลือใช้นะครับของที่มีขนาดเล็กๆอย่างเช่นเศษกระป๋องอะไรแบบนี้นะครับเป็นไซส์คอมแพกที่ เราสามารถพกพาติดเป้ไปเดินป่าได้ด้วยนะครับเพราะว่ามันมีน้ําหนักที่เบาพอสมควรเลยครับไม่เป็นภาระครับผมสาหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับหรือลูกเด็กเล็กแดงนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วสนใจแล้วก็ทดลองประดิษฐ์ตามนะครับ DIY ตามยังไงผมก็อยากจะฝากให้รบกวนระมัดระวังด้วยนะครับสําหรับการใช้มีดนะครับเนื่องจากว่ามีดเนี่ยเป็นของมีคมนะครับอาจก่อให้เกิดอันตรายได้ครับผมใช้มันอย่างระมัดระวังนะครับ ครับก็จบลงมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็หวังไว้เป็นอย่างยิ่งนะครับว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับไว้พบกันใหม่กับผมบ๊อบลุยเดี่ยวและเ er ดี่ยวเม่ทันซ์ได้ใน EP ต่อไปครับผมสวัสดีครับ